ออนขอกินมาหลายวันแล้วค่ะร้านนี้ชาบูโนหนึ่งในเมืองพิจิตรวันนี้แม่เพิ่งว่างพามาค่ะจะบอกว่ารีวิวร้านใหม่ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเขาเปิดมาได้พักหนึ่งแล้วเป็นชาบูเสียบไม้ที่ปล่อยผ่านสายพานบรรยากาศในร้านน่านั่งเลยค่ะมีทั้งโต๊ะแล้วก็แบบที่นั่งบาร์นะคะเห็นร้านเล็กๆคิดว่าเมนูจะไม่เยอะพอเข้ามาโอ้เมนูเยอะมากค่ะเขาคิดราคาแบบว่าตามไม้ที่เสียบเลยนะอันนี้ตอบโจทย์บ้านที่แบบว่าไม่ได้กินจุกินเยอะยิ่งมีเด็กเล็กๆเนี่ยไปกินบุฟเฟ่ราคาคิดเหมาต่อหัว100 200เนี่ยไม่คุ้มเลยค่ะเพราะบางทีเด็กๆก็กินแค่ไม่เท่าไหร่เนาะทั้งเส้นทั้งผักอาหารทะเลเนื้อหมูเนื้อวัวมีครบค่ะกุ้งปลาหมึกก็มีและนี่คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปหยิบมาค่ะเนี่ยค่ะสองถาดเลยเด็กๆก็ชอบนะคะมีหอยเชลล์ด้วยหม้อน้ำซุปนี่ค่ะให้2ฝั่งเลยถ้าเป็นโต๊ะแบบนี้นะคะนั่ง 4-5 คนเนี่ยหม้อนี้เหมาจ่ายเลยค่ะหม้อ99 บาทแต่ถ้าเป็นที่บาร์เนี่ยก็ประมาณ39 บาทนะคะเพื่อนๆและน้ำซุปเขาก็มีหลายรสชาติค่ะแล้วก็แถมมียำสาหร่ายกับกิมจิให้ตักฟรีตลอดงานด้วยหมู3ชั้นก็มาแมงกะพรุนกุ้งเด้งเด้งปลาดอลลี่แล้วก็พวกลูกชิ้นไข่ปลาเต้าหู้ชีสฟองเต้าหู้โอ้โหหลากหลายมากเด็กๆก็ทั้งสนุกและอร่อยเพราะได้ feel นะคะโยนลงหม้อด้วยตัวเองนี่แหละมันอร่อยตรงนี้และก็ถึงคิวโยนหอยเชลล์โยนกุ้งเด้งๆลงหม้อค่ะได้โยนลงหม้อเองตักเองกินเองเนี่ยน้องภพชอบมากเลยค่ะคือบางทีเด็กอ้อนอยากกินแต่ว่าผู้ใหญ่ยังไม่หิวมากเนี่ยนะคะเหมาะเลยกินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นและนี่ก็เมนูหมูเด้งค่ะหรือหมูหมักงาอะไรนี่แหละไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะแต่พอกินเข้าไปแล้วมันเด้งๆนุ่มๆมากเลยอร่อยค่ะน้องภพพิธัญญาการันตียกมือให้เลยค่ะว่าอร่อยพยักหน้าพร้อมกันเลยนะพี่พลก็กินข้าวมาแล้วค่ะแล้ววันนี้ก็ตบชาบูอีกเป็นมื้อพิเศษพอของข้าวเสร็จก็แน่นอนละค่ะต่อด้วยของหวานไอติมคนละ1แท่งส่วนพี่พลก็จัดไปอีก1ถ้วยค่ะตามระเบียบค่ะไอติมคนละ1หน่วย